หากรถลูกค้ามีอาการเหล่านี้ หนึ่ง สตาร์ทไม่ติด สอง สตาร์ทติดยาก สาม สตาร์ทอืด ลูกค้าสามารถนำรถเข้ามาเช็คสภาพแบตเตอรี่ฟรีได้ที่ศูนย์บริการโตโยต้าสิงห์บุรี โดยใช้เครื่องมือ mechanic อ่า start test นะครับ หรือ มอเตอร์สตาร์ทนะครับ ถ้าตรวจเช็คนะครับต้อง สิบจุดสามศูนย์ โวลต์ขึ้นไปนะครับ ถึงจะปกติครับ ผลสรุปก็คือรถคันนี้นะครับ แบตเตอรี่เสื่อมสภาพครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนแบตเตอรี่ เรามีแคมเปญพิเศษพร้อมส่วนลด และรับ turn แบตเตอรี่ ในราคาสูงสุด สี่ร้อยถึงแปดร้อย บาท แบตเตอรี่ของเรานะครับ มีงานรับประกันงานซ่อมให้นะครับ หนึ่ง ปี หรือว่า สองหมื่น โล แล้วแต่ระยะระยะหนึ่งถึงก่อนนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ศูนย์บริการโตโยต้าสิงห์บุรี ขอบคุณครับ
ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ บริษัทโตโยต้าสิงห์บุรีจำกัด โทร ศูนย์ สาม หก หก เก้า เก้า สาม เก้า เก้า ยินดีให้บริการค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บริษัทโตโยต้าสิงห์บุรีห่วงใยใส่ใจดูแลคุณ